สวัสดีค่ะยูกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Plant vs Zombie ในเวอร์ชันของ Hero นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะ ได้เปิดตัวไปให้เล่นลองทดลองเล่นก่อนนะคะ เมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมันได้ทำการให้เราดาวน์โหลดมาเล่นแล้วเต็มตัวนั่นเองยู ก็วันนี้เราก็จะมาทำการเล่นเกมนี้กันนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยนิวก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่ว่า Plant vs Zombie เวอร์ชันเก่าเนี่ยนิวเคยเล่นแล้วแหละ ซึ่งเป็นเกมในตำนานเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้นะคะมันได้มาในรูปแบบฮีโร่นั่นเองนะคะนิวก็จะมาลองเล่นกัน ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าได้ทดลองเล่นไปพร้อมกับน้องๆนะคะ อาจจะมีผิดมีถูกบ้างก็ต้องขออภัยก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะถามว่า how old are you มันถามว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ เราก็ยองเลื่อนไปเลย นี่ โอ้โห ตอนนี้อายุแปดขวบแปดขวบกำลังเด็กขบเพาะนะคะ ตอนนี้ สิบหก เป็นวัยรุ่น อ่า โอ้โห ถ้าอายุยี่สิบห้าแล้วเหมือนว่าจะมีความแก่ขึ้นมานะคะ คือแบบแค่ยี่สิบห้าทำไมหน้าแก่จังอะ <laughs> โอเค นี่ค่ะ สามสิบมันก็จะเริ่ม ทำไมยิ่งยิ่งแก่แล้วยิ่งอ้วนขึ้น สังเกตไหม โอ้โห จนถึงหกสิบนะคะ โอ้โห หกสิบนี่ใส่แว่นเลยค่ะ ก็แล้วแต่น้องๆจะเลือกนะคะ ว่าน้องๆจะ อาอายุเท่าไหร่นะคะ ซึ่งพี่นิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเลือกอายุไปมากหรือน้อยหรือไม่ตรงกับเราเนี่ยมันจะมีผลหรือเปล่า <laughs> แต่พี่นิวขอเลือกที่พี่นิวเนี่ยอายุเท่าพี่นิวแล้วกันเนาะ พี่นิวตอนนี้พี่นิวอายุสิบสามนะคะ สมอง <laughs> โอเค อ่าเป็น อ่ายี่สิบแล้วกันนะ โอเค Escape เข้าไป อันนี้ค่ะ มันก็จะดาวน์โหลดเข้าสู่เกมนั่นเองนะคะ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ มันก็จะให้เรากดคำว่า play นะคะ ก็กดคำว่า play ตรงนี้เลย นะแล้วก็จะมีสปอนเซอร์มา เฮ้อ The Battle Between นี่คือสงครามระหว่างซอมบี้แล้วก็พวก Planet My Great was Dead and More Ready พวกเราพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ค่ะ ตัวนี้มันเป็นเอเลี่ยนสมองนะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าของอ่าโหมดการเล่นแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะแตกต่างจากอันเดิมคือ อันเดิมจะเป็นมุมมองด้านข้างนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นมุมมองอ่าด้านหน้า อ่า ตอนนี้ อ่ะ โอเค เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งเล่นยังไงล่ะเนี่ย โอเค บอกซอมบี้ play อ่ะ ซอมบี้โผล่มาแล้ว แล้วมันก็ให้เราเลือกอันนี้ขึ้นไปเหรอ อ๋อ ตรงนี้ แล้วก็ยิง อ๋อ ไฟนะคะ สู้เข้าไป อ่า แล้วก็ให้เรา tap to continue นะคะ อ่า ดีแพนหนึ่ง health หัวใจเหรอ อ๋อ มีหัวใจหนึ่งดวง คือต้องมีคนละดวงนะคะ อ้าว เฮ้ย อ๋อ ถ้าเกิดมันฆ่าเรา โอ้ โอเค คือมันต้องเป็นฝ่ายลุยเราก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยยิงมัน อ่า โอเค เอาโผล่มาสองตัวเลยคราวนี้ เราก็ต้องเลือกการ์ดไป สองใบด้วยกัน สองตัวนะคะ เพื่อที่จะไปสู้กับสองตัวนั่นเอง กดการไฟนี่ค่ะ มันจะโจมตีเราก่อน แล้วก็โจมตีกลับ พุบ พุบเข้าไป ฮุก โอ้โห โอเค เราได้สมองมาสามอันนะคะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าสมองมันทำอะไร โอเค มา คราวนี้มันจะมีกี่ตัว อ่า โอ้โห นี่คือบอสมาเลยเหรอ เฮ้ย บอสมันมาแล้ว โอ้โห นี่บอส บอสของซอมบี้นะคะ ตัวนี้ โอ้โห ผมเหมือนเอลวิสเอสลีย์มาก เออ มาแล้วนะ เราก็มีบอสของเราเหมือนกัน ตัวนี้นะคะ นี่ plant boss นะคะ กับซอมบี้บอส ตัวนี้มาแล้วโผล่มา จัดการมันเลย นี่ค่ะ อ๋อ ถ้าเกิดบอสมัน เอ่อ จะมีหัวใจอย่างคนละยี่สิบดวงนะคะ บอสกับเรานะคะ บอสเรากับบอสของซอมบี้ อ่า โอเค นี่ค่ะ เราก็ อ่า เอาบอสไปตรงนี้นะคะ ไป fight เลย พับ โอ้โห จ้าอ๋อ ยิงเข้าไป เมล็ดถั่วเขียว โอเค แล้วไงต่อ อ่า แล้วก็เอาลูกสมุนขึ้นไป ปั๊บ โอ้โห ยิง ป้อม โอ้โห เหลือสิบสี่ดวงแล้วตอนนี้ ตอนนี้ช่วยอะไรได้ อืม Basic Common โอเค ซอมบี้โผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้ว อุ้ย มีตัวช่วยนะคะ เป็นเห็ดนั่นเอง ทำอะไรได้เนี่ย ไฟ ป๊อบ โอ้โห ยิงบอสเข้าไป อือหือ เห็ด เห็ด โอ้โห ปล่อยพลังเห็ด เห็ดเข้าไป อ่ะ โอเค โอเค โผล่มาแล้ว ซอมบี้ลูกสมุนเหรอ ลูกสมุนก็ลูกสมุนเถอะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ยิงเมล็ดถั่วเขียว ปล่อยพลังเห็ด โอ้โห ดิตีเหรอ อือหือ ตายซะ เฮ้อเฮ้อ ตอนนี้บอสใกล้ตายนะคะ เหลือประมาณ หก เอ้ย ทำไมมันขึ้นมาเก้าวะ เมื่อกี้เป็นหก โอเค โอ้โห ตอนนี้เป็นตัวเบลเลอร์เลย ทำไงอะ เอาเมล็ดถั่วเขียว เพิ่มเมล็ดเข้าไป เพิ่มเมล็ดเข้าไป อ่า โอเค เพิ่มเมล็ดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ นี่เราได้เมล็ดเพิ่มนะคะ ตอนนี้ ยิงเข้าไป ปล่อยพลังป๊บ โอ้โห ป๊บ โอ้โห บอสตายแล้ว ยู โอเคค่ะ ตอนนี้บอสตายเรียบร้อยแล้วนะคะ บูม โอเค อ่า เรา win นะคะ เราชนะ อ่า อ๋อ แล้วก็มีการเปิดการ์ดนะคะ เป็นคล้ายๆไพ่นะคะ มันให้สุ่มหรือเปล่า อ่า มันให้สุ่มนะคะ สามใบ หรือว่าไง โอเค ได้อะไรเอ่ย แป๊บ ได้อะไรวะ อ๋อ เป็นตัวอะไรอะ รากไม้เหรอ แล้วก็ เอ่อ ต้นทานตะวันเหรอ แล้วก็ถั่วเหรอ คอนเหล็กนะคะ อ่ากดเข้าไปแล้ว แล้วเป็นอะไร อันนี้คือ This is you deck put together zombie fight team อันนี้คือทีมสู้อ่ากับซอมบี้ของคุณนะคะ ให้คุณเนี่ย add new plant นะคะ add สมาชิกไปนะคะ ไปสู่ทีมนะคะ อ๋อ มันให้เรา add ขึ้นไปนั่นเองนะคะ add add หมดเลยได้ไหมอ๋อ มันจะถ้าเกิดมีคูณ คูณสี่นี่คือมีสี่มีสี่ตัว ใช่ไหมคูณสามก็สามตัวอย่างเงี้ยโอเค เข้าไป อ่า นี่ก็ add เข้าไป โอเค add ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ perfect นะคะ มันบอกว่า perfect ว้าว now let it on โอ้หัวเราะน่าเกลียดมากนะคะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้มันก็เข้ามาที่หน้านี้นะคะ บอกว่ายินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เอ่อ super important stuff here นะคะ คืออะไรเอ่ย อ่า quest complete นะคะ คือแบบว่าเราสามารถทำภารกิจสำเร็จนะคะ อ๋อ get a new plant hero plant victory คือถ้าเกิดเราอ่าทำ quest ใช่ไหม น่าจะเป็น quest นะคะ พวกนี้ อ๋อ อือฮึเข้าใจแล้ว มันจะมี quest ของมันนะคะ อันนี้ก็คือ Hero Quest นะคะ ตัวนี้ โอ้โห แล้วก็ Green Shadow Super Brain แล้วมันก็จะได้อ่ะ เพชรใช่ไหม หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ มันบอกว่าถ้าเกิดเราทำ quest พวกนี้สำเร็จนะคะ เราก็จะได้ตามนี้เออ Plan mission to start your first quest อ่ามันบอกว่าให้เราเริ่มทำการทำ quest นั่นเอง เข้าไปแล้วนะคะ โอเค แล้วเราก็กด play นะคะ อ่า ปอบปอบ เล่นครั้งแรกอาจยังงงๆนะคะ ต้องขออภัยด้วย <laughs> บางอันก็ไม่รู้ อ่า นี่ค่ะ มันก็ให้เป็น quest นะอุ้ย ตัวอะไรอะซอมบี้อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค อ่ะ มาแล้ว โอ้โห ซอมบี้แบบชุดสวยมาก นะเริ่ม fighting กันเลย ไฟอ่ะ โอ้โห โดนบอสเต็มเต็ม เปิดก่อนใช่ไหม ได้ มีเหมือนกัน เฮ้อเฮ้อปั๊บ โอ้โห เปิดอีกแล้ว เปิดอีกแล้ว อือหือทำไมของเรามันไม่มาสักทีวะ โอเค มาจัดมา มาแล้ว มาแล้ว อืม ลองดูสิ เฮ้ย โอ้โห มีพลังนี่ด้วยอ่ะ เชี่ย เฮ้ยเลย โอ้ my god โอ้โห ตายแล้ว จะรอดไหมเนี่ย โอเค ปล่อยบอสไป จุบ โอ้โห รู้สึกว่าเราจะเพลียงพล้ำนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ยังไง เราต้องสุ่มใช่ไหมหรือไง ปั๊บ อืม ปล่อยพลัง ตดเห็ดเข้าไป มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห เต็มเต็ม อือหือ ตดเห็ด ตดเห็ด โอ้โห โดนบอสอีกแล้ว โอ้โห โดนบอสมันบ้าง โอเค ใช้อันไหนดี สาม โอเค ปล่อยไป ปั๊บ เพิ่มพลัง จัดการ ปุ๊บ โอ้โห เต็มเต็มเลย ใส่เข้าไป อือหือ พลังห่างพิษ พลังห่างพิษ อ่า ตอนนี้จะรีบจัดการบอสก่อนนะคะ เพราะว่าบอสเราพลัง ตอนนี้บอสเราพลังน้อยสุดนะคะ อ่า เพิ่มพลังเข้าไป Fighting โอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่มีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาแล้วหรือเปล่า อ่า เอาเฮ้ยอะไรวะ โอ้ยแม่งมีคนนิ่งด้วย มีคนนิ่งด้วย ตอนนี้พลังอ่า ไอ้คูณสาม ปั๊บ ไปเลยจัดการ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห โดนเราตรง ยิงเหรอ ยิงเหรอ ยิงก็ยิงคืน โอ้โห มันมีอันนี้มากั้นมันด้วยนะ เออ ตอนนี้เอาไงดี คูณสาม อันนี้ปล่อยไปกันหนึ่ง มาบวกกันเลย แหม คนนิ่งมาแล้ว คนนิ่งกำเนิด คนนิ่งกำเนิด ปั๊บ อือหือ ต่อย โอ้โห นี่เป็นไง เจอพลัง หางฮอทดอกซะหน่อย <laughs> พลังหางฮอทดอกนะ นี่ โอ้ย นี่ จัดไป ปั๊บ อ๋อ มันสามารถเอามาต่อกันได้นะคะ อย่างนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอ้โห จัดไป โอ้โห หางฮอทดอก อือหื เย้ โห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 สำเร็จนะคะ ตอนนี้เราชนะแพชวินย่า ได้อะไรมาเนี่ย นี่ค่ะ quest แล้วก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้เพชรมา โอ้โห ได้เป็นร้อยเลยนะคะ ตอนนี้ question complete นะคะ ตอนนี้อ่ะ โอเค นี่ค่ะ มันก็จะมี quest ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะปลดล็อก quest ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ตรงนี้ถือว่า คือถ้าถ้าเราทำ quest เนี่ย เราก็จะได้ทั้งเพชร ได้ทั้งอ่า อะไรนะ อะไรอ่ะ ตังค์ตังค์ใช่ไหมที่เป็นในนั้นใครใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะ เออ อ่า ยู เอ็น New Hero นะคะ มันให้เราเลือกใช่ไหมว่าจะเอาอะไร อ่า โซลาฟา สปูดาว ให้เป็นตัวหัวหน้าใช่ไหมอันนี้ เอาเป็นนี่แล้วกัน ตัวดอกทานตะวันแล้วกันนะคะ โอเค แล้ว อ่า มันให้เราอะไรอ่ะ อ๋อ คือ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือให้เจ้าโซลาฟาเนี่ยเป็นหัวหน้าของเราหรือ leader นั่นเองนะคะ แล้วมันจะให้เราแบบว่า มีลูกสมุนเป็นตัวที่เราเก็บได้นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น new question นะคะ นี่ค่ะก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ มีประมาณสิบกว่าด่านได้นะคะ ตรงนี้ ที่เป็น new question อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวขอกลับไปหน้าแรกก่อนแล้วกันนะ เอา Premium Pack ต้องซื้อใช่ไหม หรืออะไรอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือตรงนี้มันจะเป็น Premium Pack นะคะ คือเป็นตัว เขาเรียกอะไรซูเปอร์เอ่อฮีโร่ ที่แบบ Plant Hero นะคะ ที่มันเป็นตัวพรีเมียมนั่นเอง อ่า คือต้องใช้ร้อยเหรียญในการซื้อนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นิวกดไปแล้ว เราก็มาดูกัน อ่า โอ้โห มันจะสุ่ม อ๋อ มันจะสุ่มให้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมี อ่า อ๋อ โห ถึงแปดนะคะ ตรงนี้ สุดยอดนะคะ ถือว่าโอเคมาก นี่ค่ะ เราก็ได้ตัวแจ่มๆมาทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ แล้วเพชรเราก็จะลดลง <laughs> เพราะว่านิวไปกดซื้อมาเมื่อกี้นะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะมี Premium Pack นะคะ Premium Multi-Pack แล้วก็ Basic Pack นะคะ ก็ถ้าเกิดเป็น Basic Pack ก็ใช้ เงินในเกมแบบที่เป็นเงินนะคะซื้อ อ่า แล้วก็ใช้เพชรแค่ห้าสิบ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค โอเคค่ะ ก็พอประมาณนะคะ ก็อย่างอันนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น new collection นะคะ คือตัวใหม่ๆ นี่ค่ะ คือตัวทั้งหมดที่เราได้มานะคะ ตัวนี้ โอ้โห คือมีแบบฮีโร่เต็มมากอะ ตรงนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่นิวมีนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีตัวฮีโร่นะคะ ฮีโร่เนี่ยคือมันต้องปลดล็อกของมันเองนะคะ ก็คือมีตัวละครเยอะมากนะคะ แล้วก็นะ สุดยอดค่ะในเวอร์ชั่นนี้ โอ้โห โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน part ต่อไปแล้วกันเนาะ เพราะว่า เกมนี้คงต้องทำเป็น the series จริงๆนะคะ เพราะว่ามีตัวละครเยอะมาก ก็เดี๋ยวค่อยมาแนะนำตัวละครเอ่อทีละตัวละกันว่า มี skill อะไรบ้างนะคะ คือเอ่อตอนอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะของเกมนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่เอ่อยังเล่นไม่คล่องนะคะ เพราะว่ายัง ไม่ค่อยรู้หลักเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยศึกษากันต่อไป แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่โอเคมากค่ะ สนุกนะคะ เล่นเพลิน คือต้องบอกว่าสนุกกว่าอ่า Plants vs Zombies ภาคปกตินะคะเอ่อที่มันเป็นฮีโร่ขึ้นมา มันจะมีตัวละครให้เราแบบว่าเลือกได้หลากหลายขึ้น อันนี้คือข้อดี โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยวขอจบอ่าแต่ part นี้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ใน part ที่สองนะคะ ของเกม Plants vs Zombies นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นก็เดี๋ยวนิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเอง โอเคค่ะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนมีเทคนิคดีๆก็แนะนำวิธีการเล่นให้พี่ด้วยก็ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่กับเกมนี้ใน part ที่สองได้นะคะ บ๊ายบาย ยูฮูสวัสดีค่ะ